ตอนนี้จาก OTARU เข้าซัปโปโรนะฮะ กลับไปที่แคปิตอล
100
อันนี้ OTARU เมือง OTARU กำลังขึ้น ไฮเวย์ เสียตังค์นะฮะ 820 เยน ถ้ากลับไปทางแบบธรรมดาไม่เสียตังค์ เวลาห่างกัน 10 นาที แต่ไปไม่เป็น ไอ้ GPS มันเด้งขึ้นมาให้เสียตังค์ อันนี้ทะเล OTARU ทะเลญี่ปุ่นป้าขอยโต เมื่อกี้มีเรือสำราญมาจาก ยุโรป Western คุยเสียงไม่เหยียบ Western Ship อ่านได้ตัวแรก ตัวหลังอ่านไม่ออก อ่ะไทยชื่อ ขับรถไปดูไป นี่ GPS ขับรถไปดูไป เขาให้ 80 ข้างหลังก็โอ้แซงน่ากลัวมาก มันเหยียบเป็นร้อย โอ้สวยมากสวยมาก แต่ว่าวันนี้ไม่มีพระอาทิตย์ ไม่มีแสงพระอาทิตย์มีนิดเดียวเอง ท่านก็กลับไปแล้วถึงไหนจะไปอเมริกาแล้ว แต่มันก็เริ่มจะหน้าร้อนแล้วนะแต่ผู้ยังมีไอซ์อยู่บนน้ำแข็งอะหิมะอยู่บนน้ำแข็ง มีหิมะละลายอยู่ ก้อนโตๆที่หน้าร้านเซเว่น ขับเร็วมากเห็นไหม เมียปวดท้องคลอดลูก <laughs> เนี่ยคันที่สอง โอ้เมื่อกี้เร็วกว่านี้อีกสงสัยมันเหยียบ180ขนาดสตีเว่นเหยียบ86 87 88ยังไม่ถึง100เราก็ว่าเร็วแล้วนะ มันนั่งรถสองแถวฮ่องกง80ถ้าเกิน80นี่เสียงมันจะร้องเลยรถสองแถวฮ่องกงไอ้รถเขียวรถสีครีมอ่ะกับรถสีเขียวเขียวเขียวครีมครีม ทะเล OTARU เดี๋ยวกลับมาใหม่นะจ๊ะ เก็บตังค์ก่อนนะ Hard working work hard play hard ขอตังค์ลูกด้วย ขอตังค์ผัวด้วย ไม่มีสมบัติอะไรจะขาย ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณสามี น้ำตาจะไหล เถียงกันนะเนี่ย นั่งรถไปก็เถียงกันไป บงเบง ตกใจดีว่า ว่าหัวใจนี่แสบไปมากเลย มีทางลัด มีทางลัด ไปไม่เป็น ไปทางไฮเวย์ดีแล้ว เสียตังค์เถอะ56 นาที เจาะอุโมงค์เข้าไปหลายรูเลย บางคนก็นั่งรถไฟมา แต่กลับไปพักซัปโปโร บางคนก็พักอยู่แถวโอตาริโอเตรุ โอตารุโอเตรุโอตารุ ค่อยๆไปแล้วกัน บันทึกอันนี้อาจจะโพสต์ลง YouTube later หรืออาจจะไม่ลงก็ได้ เอาเก็บไว้ดูเอง พูดไปบ่นไป เถียงกันตลอดทาง 3 ชั่วโมง นี่เรามาขาดขนาดเพราะว่ามันต้องมาต่อจากช่วงโนบริเบสึเข้ามาซัปโปโรจากซัปโปโรมาโอเตรุ รวมสรุปแล้ว 3 ชั่วโมงเศษๆสตีเว่นขับเก่งมาก แต่ก็เสียวไส้เหลือเกิน เก่งเกิน ต้องพึ่งพระเจ้า ดึงรถไว้ก่อน ต้องรถไม่ใช่ของเรา เราเช่าเข้ามาต้องไปคืนเขามีเรื่องหวาดเสียวทุกทริปเลย ใครไม่เชื่อนะ แต่ตาเชื่ออย่างเดียว ว่าพระเจ้าคุ้มครอง หยันแมงกว้านที่นแปลว่า ทุกๆชีวิต พระเจ้าท่านขีดเอาไว้แล้ว ขอได้นะ ขอแป๊บหนึ่ง โอ้โห ขับน่ากลัวมาก เห็นไหม <laughs> พอแซงขวาเข้าซ้าย โอ้ไอเนี่ย ถ้าเกิด speed นะ ความเร็วมันเร่งถึงเท่าไหร่วะ ถึง 120 พวงมาลัยมันจะสั่น ถ้าเป็นรถเล็กนะ รถใหญ่ไม่รู้ ฟังเขาเล่ามา เคยปล่อยรถเช่าอยู่ฝรั่งมัน complain มันต่อว่า เอารถอะไรมาให้มัน ก็มันเป็นรถญี่ปุ่นอะรถรุ่นเก่ามันก็เป็นแบบนี้แหละ แต่ไม่กล้าพูด เดี๋ยวเขาไม่เช่า เขาเช่าเป็นเดือน ขอรถใหม่ให้เขาก็ยังสั่น บอกให้เช่า BM ก็ไม่เช่า ราคามันแพงไง BM พวงมาลัยมันไม่สั่น ถูกหวยก็จะซื้อเหมือนกันนะเทสลาตรวจจับเซ็นเซอร์ได้ดีมาก หมาแมวคนสิ่งของ แม้กระทั่งดวงวิญญาณ ไอ้เทสลาก็จับได้สัญญาณได้ด้วย พลังงานพลังงาน <laughs> เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างก็แล้วแต่ แต่เชื่อพระเจ้าอย่างเดียววันนี้นะตื่นเต้น จะละเท่าไหร่วะเกือบ 13 วันละ我住夠10日未夠，今日มาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่วะ วันที่ 15วันนี้เท่าไหร่ละ15 16 17 18 19 19แล้วก็ 20 21 22 23 24มาได้ 10 วันละ นอนซัปโปโรอีก2 คืน ทั้งหมดเรานอนกี่คืนวะ รวมทั้งไอ้นั่นด้วย4 คืน รวมทั้งไอ้ บ่อนรกตรงนั้นอะโรงแรมใกล้ๆบ่อนรก ทั้งหมด4 คืน เขียนโฉนดมานะ ไม่ดูเลยมาถึงแล้ว ตื่นเต้น ตื่นเต้นตื่นเต้น ปวดหัวมากแอบกินยาไป2 เม็ดแล้ว ให้เสียรู้ก็ไม่ได้นะ เสียจะถาม ห่วงใยเหลือเกิน ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ โหเกือบ100แล้วเว้ยพวกขับ94เว้ย94ลงมา89 speed speed คนไหนขับรถเก่งก็ อร่อยเฮียเขาเลย ผู้หญิงก็ขับรถเก่งนะ เก่งรถเก๋งเก่งเหมือนกัน แต่ต้องมีไหวพริบนิดนึง เมื่อกี้ก็เกือบขึ้นเขา ไปดูบ่อน้ำพุร้อนบนเขาเจ๊เขาขับลงมาเร็วมาก อีขาลงมันน่าจะ slow down แม่งขับอย่างกับ แข่งแรลลี่ ไอ้คนสวยมองเห็นอยู่แป๊บๆผู้หญิงขับไอ้ผู้ชายก็คงจะที่นั่งข้างๆก็คงจะบงเบงกันเดาเอา เห็นทำท่าทำมืออยู่ในรถ ไอ้ผัวเราใจเย็นมาก เราไม่ร้องกรี๊ดอยู่แล้วล่ะ เราด่าเลยอ่ะ มันจะรีบไปไหนขึ้นเขาลงเขามันก็ต้อง slow down ใช่ไหมคะ ต้องให้ยายสอนได้ไงเนี่ย ขับรถจะไปแข่งแรลลี่ก็ไปลงสนามนะ โอเค ท่องเที่ยวไปบ่นไปนะฮะ รายการบรรยากาศก็ แห้งนิดนึงมีซากุระเป็นบางแห่งนะฮะที่ HOKKAIDO OTARU มีเป็นหยุ่มเป็นหยุ่ม เพราะว่าเขากำลังบานดอกดอกมันกำลังออกมาอากาศเขาก็เริ่มเปลี่ยนหิมะเพิ่งละลาย เดือนที่แล้วก็ยังมีหิมะตอนนี้ก็มีหิมะ ก็เลยนะสุดเหรอสุดมันก็มีเป็นบางที่ ภาษากวางตุ้งเรียกว่าสุด ตอนนี้เริ่มเวียนหัวแล้วเดี๋ยวก็พูดญี่ปุ่นเดี๋ยวก็พูดไทยเดี๋ยวก็พูดกวางตุ้งเดี๋ยวก็พูดภาษาอังกฤษ โอ้ 10 นาทีแล้ว จบรายงานข่าว เมื่อยมือเมื่อยปาก แสบคอ เจ็บคอ โอเค แล้วพบกันใหม่ See you again and また会いましょう ภาษาญี่ปุ่น See you again แล้วพบกันใหม่ さよなら We will be back. Goodbye. Have a good day. Have a nice time. God bless you all, all the people in the world.